วันนี้ทอผู้เฒ่าไปได้เที่ยวที่ไหนนะครับนำนางฟ้าเข้าอู่เพื่อที่จะซ่อมสีนิดหน่อยนะครับ คือบริเวณนี้ไปโดนมาทำการซ่อมสีใหม่ ก็จะทำยากนิดนึงเพราะว่าโดนเหลี่ยมพอดี รอชมฝีมือนะครับโดนมานิดหน่อยแต่ว่าต้องป้องกันแบบทั้งคันเลยว่าละอองสีมันจะกระจายไป นี่ต้องป้องกันไว้หมดเลย แบบนี้นะครับ ช่างยาปากทางเข้าบ้านหนองแปนนะครับ สมัยหนุ่มๆก็หากินอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ฝีมือระดับเซียนพอมีครอบครัวแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่นะครับ ร้านแบบไม่มีห้องปลอดฝุ่นเอาแบบธรรมชาตินี่เลยรอชมผลงานก่อนนะครับสุริยาการช่าง บรรยากาศดีนะครับเหมาะที่จะทำสีในช่วงนี้เพราะว่าเป็นฤดูหนาว อากาศแห้ง แต่แดดดี เมื่อวานนี้ก็เตรียมการที่จะทำการพ่นสี วันนี้ก็จัดการพ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับด้วยบรรยากาศที่มันดีนะครับไม่มีความชื้น ก็ใช้เวลาแค่วันนี้เป็นวันที่สองครับดำเนินการขัดและ ฝีมือช่างสุริยา บ้านหนองแปน องค์ประกอบหลักของช่างทำสีก็คือต้องใจเย็นนะครับคุณสมบัติแรก ใจเย็น ใจเย็นประกอบกับการสั่งสมประสบการณ์มานานหลายปี ตอนนี้ก็ดูหมองๆนะครับหลังจากเสร็จแล้วก็จะไปทำการล้างก็รอชมกันนะครับล้างเสร็จจะเป็นยังไง หลังจากที่ปรับ แล้วก็รองพื้นเรียบร้อยลงสีแล้วก็ขัดอีกแค่ครึ่งวันก็เสร็จนี่ครับผลงาน ครับเชิญนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นผลงานแล้วก็อยากจะนำรถเข้ามาปะผุเคาะพ่นสีที่สุริยาการช่างปากทางหนองแปนยินดีให้บริการผลงานอย่างที่เห็นนะครับนี่ครับ Mercedes-Benz อี สอง สอง ศูนย์ ซี ดี ไอ แจ่มขึ้นมาเลยครับ แวววาว ถือว่าผ่านครับ นี่ครับบริเวณที่ซ่อมก็คือบริเวณถัดจากฝาถังไป เหลี่ยมเงา เส้น ตรงเดะนะครับ จำขึ้นมาทันทีเลยครับขัดใหม่ สวยงามสวยงาม นี่ครับบริเวณชิ้นงานของเราตรงนี้นะครับ เรียบร้อย ก็อธิบายว่า เส้น ตรงเป๊ะนะครับ สีก็ได้เม็ดได้อะไรเท่าเทียมกัน ครับ สนใจมาที่นี่ครับ สุริยาการช่างปากทางหนองแปน ยกนิ้วให้เลย